มาแต่สอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็ได้นี่หอยก็ได้หลายเติบด้วยพี่น้องเอ้ย นี่แต่หมากใหญ่พี่น้องเอ้ยพวก หอยก็ได้ หลายเติบพี่น้องเอ้ย แกงเฉพาะอีเลิศแซ่บรสพี่น้องเอ้ย ซิวแต่หลายเติบพี่น้องเอ้ยยังกำลังเลือกอยู่พี่น้องเอ้ย เตอก้อยกินอีกพี่น้องวันนี้
หยังบ่ลูกบ่
ก้อยกินแซ่บอีกวันนี้ ก้อยกุ้งก้อยซิว
เออลูกเออโอ้ยลูกก็ได้
กุ้งก็ได้พี่น้องเอ้ยหลายเติบพี่น้องเอ้ยพวก เพราะมันงามพี่น้องเอ้ย อ่าเตอ
ลูกหอยเกิด
หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยพวก แซ่บรสก้อยกินพี่น้องเอ้ย กุ้งไม้ไหม้อีกมันก็ได้พี่น้องเอ้ย เตอ สกินพี่น้องเอ้ยกุ้งซิวนี่
จริง อืม
ยังเลือกอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่แล้ว
คนกินคนอันนี้
ขายอีกแล้วมันก็ได้พี่น้องเอ้ย จงมากินน้ำพี่น้องเอ้ย จงกินน้ำขายน้ำ บริสุทธิ์นัวพี่น้องเอ้ย บริสุทธิ์นัว
จิ๋วเอ้ย จิ๋ว เอาไปพ่อเฒ่าไป
ขายละไป นี่
ประตูอีเดียแล้ว
ถอด ต่อตู้เดียนี่
อันนี้นะพ่อ
ขายกุ้งขายซิวแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว เอิ้นหาลาวดูเห็นบ่ พุ่น ไปเถอะปู เอิ้นลูกลาวปู ขายกุ้งพี่น้องเอ้ยทางประตูพอไอเดีย ประตูไอเดีย กองละสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ผักหอมนะให้เด็กน้อยปาดให้
พร้อมไหมแล้วนะ เราก้อยกินแมลง มาเลยบัดนี้ มาขายกุ้งขายซิวพี่น้องเลย ไปสอนมากก็ไปขายพี่น้องเลยพอได้เงินไปโรงเรียนแล้วก็ซื้อพริกไปนัวพี่น้องเลย สอนคู่มือพี่น้องเลย พี่น้องเงิน เด้อพี่น้องเอ้ยข้าวก้อยกุ้งเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศ ทางประเทศอเมริกาทางเยอรมันทุกประเทศเลยพี่น้องเอ้ยครับกินน้ำกัน แซ่บเลยก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย ก็ขายแหน่กินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาซื้อหมกพริกเป็นนัวพอให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ไปสอนกับคุมื้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เบิร์ดสมองสุบอนเบิร์ดสมองสู่แจ ข้าวกินน้ำกันเด้อยามแมลงพี่น้องเอ้ยสิบแซ่บโลดพี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งก้อยซิว
เอากับปูไหมน้องนะ
แม่จีกระปู จีกระปูป้อนน้อง ลูกก็เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย ไข้น้ำมัดน้ำไอพี่น้องเอ้ย กล้อง ขากล้องก็ผูกเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่หม้องเก่าค่ะ ปรับขึ้นปรับลงทำกันพี่น้องเอ้ย แต่สิมีหยังสิมีหยัง
อย่าบีบแม่มันเจ็บ เอาเกลือมาใส่นอกก่อนก็ลูก โอเค จำลูกอืม
ถูกไหมชาชิมถูกปลาลงหรือแม่ลูก ถูกปลาลงเอ้ยกินข้าวของคอยเด้อจ้ะ
เก่ง
กินข้าวของคอยเด้อจ้ะ
เก่ง
มาเด้อแม่ลมเอ้ยกินข้าวของคอยเด้อจ้ะ กินข้าวกับลูกเด้อจ้ะ เอ้ยเอ้ยแม่ลมได้ไหมลูกเอ้ยแม่ลมได้ไหมฮ่าฮ่า คือเว้ยแม่ลมมากินข้าวนำแน่ลูก
มันว่าบ่เป็นนะ
ปากบ่เกลี้ยงพี่น้องเอ้ย สองปีป่ายังปากบ่ออกอยู่เจ้าสิเป็นตักปากกึกซะพี่น้องเอ้ย หาเว้าแล้วชี้หน้าแล้ว
อืมดู
<laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ย เว้าหยังก็จักเบิด เอาจักเบิดแต่เว้าบ่ได้ อยากหยังก็จักชี้ใส่ อยากก็ชี้ใส่ปาก ให้ทุก็ทุฮะ <laughs> จักว่าได้พี่น้องเอ้ย คนสองปียัง บ่เห็นปากอยู่ถือว่าสิกึกแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกแต่ละคนก็บ่ได้งันปานนี้พี่น้องเอ้ยนี่จังงัน
อืม
จังงันดีพี่น้องเอ้ย
น้ำน้ำน้ำอืมเอา
ทางเอ้ยผมก็อิ่มแล้วไปแล้ว
แห้งแล้วบ่สำบายเลยละมื้อนี้
นั่นแหละน้ำอ่ะ เอาก่อน แล้วให้กูด้วย
โจกกับบ่มาเย็นเลย อืม
อยากกินน้ำอีกหนึ่ง
อยู่ยากมันก็โตแอม
ไข้บ่สำบายพี่น้องเอ้ยไข้หวัด
ปอดขึ้น
ไข้หวัดปอดขึ้นบัดนี้ ลูกสาวหล้าก็ได้
เออกระปู น้ำอีหลิง
มาเว้ยอิงน้อง
ถืออะไรอยู่
จับมาลูกละจับมา
No.
ยังเห็นหงถ้วยก็บังไผเมียน
ถ้วยบังไผ่ติบข้าวบังไผ่ ติบข้าวบังถ้วย
เข้าบังไพ่ ว่าสาเถื่อยังบ่ถึกน้องเอ้ย
บ่เข้มบ่หลิงจังเกิดกินกับข้าว ไอ้ จับไหม จับไหมบ่ได้ให้
ป้าลุงกดไลค์กดแชร์ให้น้องยิงยาวในเด้อ ให้เจ้าร่ำรวยไปเมื่อหน้าเด้อโอเค